เพื่อนๆ ซอยโปรตีนแค่สองซองสองร้อยกว่าบาทแค่นั้นเองนะครับผมนี่เลยนะครับเป็นซอยโปรตีนครับผม โปรตีนจากถั่วนะครับเห็นเป็นประเภทถั่วนะครับผมสำหรับท่านใดที่มองหาโปรตีนที่ทานง่าย
Okay.
ดื่มง่าย ชงง่าย ละลายง่ายนะครับผมแนะนำตัวนี้นะครับซอยโปรตีนนะครับผมผมทานอยู่เป็นโปรตีนรสชาติของ ช็อกโกแลตนะครับผมก็จะมีสามรสชาตินะครับผมเป็นรสชาติ
Wow.
ช็อกโกแลตหนึ่งนะครับผมวานิลาแล้วก็เป็นรสชาติแบบธรรมชาตินะครับผมก็เป็นรสจืดเนี่ยแหละครับผมนี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัวเนี้ยโปรโมชั่นแค่สองซอง อยู่ที่แค่สองร้อยกว่าบาทเองนะครับผมสำหรับใครที่เก็บโค้ดหรือว่าส่วนลดได้นะครับผมจากวิดีโอจากส่วนลดของก็จะได้โปรตีนไปทานเลยนะครับหนึ่งช้อนนะครับผมหนึ่งช้อนต่อน้ำสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับผมเทหนึ่งช้อนปุ๊บ
Okay.
น้ำ ปุ๊บเขย่าเขย่าเขย่าหรือว่าชงก็ได้นะครับผม ละลายง่ายแน่นอนครับผมไม่ติด ก้นถ้วยนะครับผมไม่ติดก้นถ้วยนะครับผมก็จะ
Wow.
ละลายง่ายนะครับผมตัวนี้นะครับผมใครที่ทานเจทานมังสวิรัติเนี่ย ผมแนะนำเลยครับ ดื่มได้เช็คได้นะครับผมทานระหว่างมื้อนะครับผมใครแบบหิวบ่อยๆนะครับผมทานระหว่างมื้อได้แน่นอนเลยนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ นะครับ ท่านใดที่สนใจกดสั่งซื้อได้นะครับผมตัวนี้ผมแนะนำได้เลยนะครับผมรีบๆเลยนะก่อนโปรโมชั่นจะหมดนะครับ มาเวล ซอยโปรตีนนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ